สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สื่อต่างประเทศรายงานข่าวนะครับว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ ได้มีการ ใช้ระบบป้องกันทางอากาศ Iron Dome สามารถสกัดจรวดลูกหนึ่งซึ่งมีทิศทางการยิงข้ามพรมแดนมาจากเลบานอนเมื่อช่วงรุ่งสางของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ อย่างไรก็ตามจรวดอีกลูกหนึ่งตกในพื้นที่ห่างไกลริมชายฝั่ง หลังเกิดเหตุเนี่ยยังไม่มีข้อมูลยืนยันเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บตลอดจนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ในขณะที่ทางด้านกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ ไม่ได้ออกมาแถลงถึงคำเตือนเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุนั้นทางด้านพลโทเบนนี่กัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลกล่าวว่าทางด้านกองกำลังป้องกันอิสราเอลได้ยิงปืนใหญ่ตอบโต้การยิงจรวดดังกล่าวซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะบอกว่าเหตุการณ์นี้ทางด้านเลบานอนนั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเนื่องจากว่ารัฐบาลของเลบานอนเปิดโอกาสให้กลุ่มก่อการร้ายเข้าไปปักหลักในดินแดนของตัวเอง ในขณะที่รัฐบาลเทลอาวีฟหรือว่ารัฐบาลของอิสราเอลก็ไม่มีทางที่จะปล่อยให้ความไร้เสถียรภาพทางการเมืองทางสังคมและเศรษฐกิจของเลบานอนนั้นลุกลามกลายเป็นภัยคุกคามมาถึงอิสราเอลอย่างแน่นอน ทางด้านเลบานอนยังไม่มีปฏิกิริยากับเรื่องนี้อย่างเป็นทางการนะครับอย่างไรก็ตามบรรยากาศความตึงเครียดล่าสุดบริเวณพรมแดนของอิสราเอลกับเลบานอนนั้นเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่สำนักข่าวแห่งชาติของซีเรียรายงานว่าทางด้านกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายในเขตชานเมืองอเลปโปและก็ ของซีเรียเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงที่ อีดิสอัสฮาเกิดเหตุปะทะรอบใหม่ระหว่างตำรวจปราบจลาจลของอิสราเอลกับกลุ่มผู้ประท้วงบริเวณเนินพระวิหารหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของนครเยรูซาเล็มด้วยนะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อีกครั้งหนึ่งนะครับระหว่างอิสราเอลกับเพื่อนบ้านอย่างเลบานอนนะครับซึ่งมีการยิงเรื่องของปืนใหญ่ข้ามพรมแดนเนื่องจากว่ามีจรวดนั้นเนี่ยมาตกในฝั่งของอิสราเอลนะครับก็เป็นเหตุการณ์สถานการณ์ที่จะต้องจับตามองว่ามันจะลุกลามบานปลายอีกครั้งหนึ่งหรือไม่สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอลครั้งนี้ สถานการณ์ใน อิสราเอลเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์ที่เกิดการปะทะกับทางด้านกลุ่มฮามาสในปาเลสไตน์จนเกิดความเสียหายมีผู้ได้รับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากแต่ว่ามีการยุติศึกกันไปชั่วคราวนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางด้านอิสราเอลนั้นการเมืองเปลี่ยนขั้วนะครับได้รัฐบาลใหม่ก็ต้องดูนะครับว่าสถานการณ์ ที่มีความขัดแย้งกันกับทางด้านปาเลสไตน์ด้วยแล้วก็ทางด้านเลบานอนด้วยนั้นเนี่ยครับยังจะทวีความรุนแรงมากขึ้นหรือไม่อย่างไรครับ